อามวย
สวัสดียามเย็น
สวัสดียามเย็นนะ น้องปลาเป็นไงบ้าง
ค่อนข้างเยอะแล้ว
อ่า
ค่อนข้างเยอะน้ำลดเรื่อยๆ
ตอนนี้ น้ำ ก็ยังคงเพิ่มสูงใช่ไหมหมวย
ขึ้นค่ะ
นะ
ระดับพื้นห้องแล้วค่ะ
อันนี้ดูนี่พื้นห้องเรา พื้นห้องเรารู้สึกว่า ฮะ
บุกลุกเลยใช่ปะ
เอ่อพื้นห้องบ้านสีขาวนี่โดนบุกรุกเต็มอัตราศึกแล้ว อ่าต้องเดินลุยน้ำกันแล้วนะ นี่ว่าเราเอาของขึ้นที่สูงไปแล้วนะ ทุกห้อง นะ
กรมชลประทาน
ไม่คงก็ไม่ถึงกงไกลนะ
คนกรมชลประทานบอกว่าจะระบายน้ำ
เอ่อกรมชลบอกว่าปีนี้น้ำจะแล้งนะแต่ถ้าน้ำขึ้นมาให้ช่วยกันรีบตักตักตักไว้นะ ถ้าไม่ตักไว้มันจะท่วม
โอ้ยกะเพราโหระพา
เอาน้องปลาเป็นไงน้องปลาเราเป็นไง
น้องปลาเยอะเลยค่ะตัวใหญ่ๆงาม
น้องปลาก็ยังอยู่เย็นเป็นสุขนะ อ่าเราก็ยังให้อาหาร วันนี้ก็ไปซื้อมาอีกกระสอบหนึ่ง สอบตอนนี้เท่าไหร่นะหมวย
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบบาทแล้วนะไม่เป็นไรเราทำบุญให้น้องนะ ให้อ่านี่เขาอุตส่าห์ปีนมาหาเราที นะปีนมาหาเราทีตอนนี้น้ำขุ่นมากเลยนะ
ใช่น้ำเหนือใช่ไหมคะ
นะไม่รู้เขาบอกน้ำเหนือมานะ
น้ำเหนือ
น้ำเหนือมา
น้ำขุ่นมากจริงๆเนี่ยน้ำเหนือ
เราไม่ได้ไปเที่ยวเมืองเหนือแต่น้ำมันตามเรามาได้ยังไงนะ
เนี่ยเยอะมาก
สวยไหม
ปลาตัวใหญ่ๆเนี่ย
พอถามหมวยอะหมวยสวยไหม
สวยเสมอ
อ่าสวยเสมอ ไม่ใช่สายเสมอนะ
สวยเสมอ สวยทั้งกายสวยทั้งใจ
อ่าแฮป คนเราจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้านะ นี่ดูน้องปลาเนี่ย
นี่นี่ตัวนี้สีขาวๆพ่อปลาบึกเหรอคะ
นะ ก็รู้ว่าอ้าวมีปลาบึกมาด้วยเลยนี่นี่เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ปลาบึกใช่ไหมคะ ปลาบึกกับปลาหวาย
นั่นแหละตัวสีขาวหัวขาวๆนั่นแหละปลาบึกนะ โอ้ดูสินี่ น่ารักมากน่ารักมาก
ไม่ต่ำกว่าสามสิบตัวนะ
อืม ปลาบึกหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยปลาบึกอ่ะ อ่า อ่า
อาหารเหลือยังรออยู่เลยขันเดียวก็อิ่มแล้วเนี่ย ขันเดียวก็พอนะพ่อเนาะ
เดียวก็พอแล้วเนี่ยแหละที่หนูถือเอาแค่นี้ที่หนูถือ
ก็พอแล้วอีกกระสอบก็เปิดพรุ่งนี้
อืม นี่พ่อต้องลุยน้ำเลยนะเนี่ย
ค่ะถึงเข่าละ เอาแค่นี้พอนะ
นี่น้องปลากระโดดน้องปลา
เอาแค่นี้ก็พอนะอย่าเยอะกว่านี้นะเดี๋ยวน้องไก่ไม่มีที่อยู่กัน
น้องปลา
เดี๋ยวอพยพไก่อีก
ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วใช่ไหม
ค่ะ โอ้ยเสียงนกร้อง
เขาเรียกว่าพระอาทิตย์อัสดง หน่อยนะ
ไม่ไม่ต้องถึงจะต้องถอนกะเพราตรงนั้นนะ <laughs> อ่าพอแล้วนะ
ไม่ต้องถอนหรอกเนี่ยดู น้องปลา แต่พอลองเดินไปหาน้องปลาหน่อยได้ไหม
น้องจะนี่ปะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไปทักไปทายไปคุยกันเลย เอามาลูกมาใส่ปากเลยหยอดใส่ปากเลยไป
เกี่ยว เกี่ยวนิ้วไว้
มาใส่ปากเลยอ่ะ
โอ้ดูน้องดิ
นี่อ่ามาลูกมา
เขาก็ยังไม่ไม่กลัวเลยแหละ
อ่ะใส่ปากเลยมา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 
กลัว
มามามาอยากสะบัดน้ำนะเดี๋ยวเปียกพ่อนะ เดี๋ยวเปียกโทรศัพท์นะเอามามาใส่ปากมา อ่าอ้าปากเลยอ้าปากเร็ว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 โอ้ยเก่ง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  เก่งเก่ง เก่ง คิดถึงไอ้โบอย่างไรไปรู้ไอ้โบมันมาด้วยเปล่านะ ไอ้โบปีแล้วอยู่กับเราเลย อ่ะโอเคอร่อยไหมลูก อร่อยนะ น้ำก็อยู่แค่นี้พอนะอย่าขึ้นไปอีกนะเดี๋ยวก็เผาตายนะ พอแล้ว นะ อ้าวกินไปลูกอ้าวเอาให้หมดเอาให้หมด เนี่ยเช้าก็กินใหม่เอาวันนี้เอาให้เต็มที่ ข้าวเราเยอะอ่ะกินไป อ่ะ พระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้าแล้วนะ เย่โอเค